ลุงพล ปมพูดเรื่องเงินค่าทำคดีกำกวมจนบานปลายคนเข้าใจผิด เผยแพร่โดยข่าวสดออนไลน์ ส่อแววร้าวเมียทนายตั้มฟาดลุงพล ปมพูดเรื่องเงินค่าทำคดีกำกวมจนบานปลายคนเข้าใจผิดแค่บอกว่าไม่ได้ให้เงินเป็นชั่วโมงยังพูดออกมาไม่ได้ วันที่ 27 พฤศจิกายน 64 กลายเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังภรรยาของทนายตั้มโพสต์ลงในเพจกลุ่มของทนายตั้ม ส่อแววว่าจะแยกทางกับลุงพลหลังลงไปช่วยทำคดีให้ โดยโพสต์ระบุว่าเอาจริงๆทุกปีวันเกิดเราสามีจะให้ความสำคัญเราจะอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเสมอ เรียกว่าทุกปีตลอด 20 กว่าปีที่คบกันมาเลยดีกว่าไม่เคยขาดสักปี มาปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้นัดคดีได้ยาก วันนัดจึงตรงกับวันเกิดเราเราอยู่ด้วยพอดี สามีหันมาถามว่าได้ไหม ราบยักหน้าเพราะเรารู้ว่าสำหรับทนายตั้มงานสำคัญที่สุด เราเข้าใจได้ เราต้องเสียสละปล่อยให้สามีไปทำงาน แต่ในใจลึกๆก็มีนิดนึงว่าปีนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่สิ่งที่จะพูดคือ ทนายตั้มเนี่ยทำงานด้วยใจนะ ใจเป็นหลัก เราเป็นคนชัดเจนงานไหนเราทำเรารับผิดชอบเต็มที่แม้จะได้เงินไม่ได้เงิน อันไหนเป็นงานช่วยก็คือช่วยทนายตั้มเข้ามาในคดีลุงพลเรียกว่าลุงพลกำลังขาลงแล้วนะตอนช่วงดังๆพีคๆเราไม่เคยเข้ามาเลย และการเข้ามาตรงนี้ลุงพลเป็นคนขอความช่วยเหลือมาเองด้วยนะ เราเข้ามาช่วงที่แกเริ่มไม่ดีกระแสไม่ดีแล้วนะ การที่เราเข้ามาช่วยก็เหมือนปกป้องลุงพลแล้วนะ ช่วยเรียกหาช่วยพิสูจน์ความยุติธรรมให้ ต้องเดินทางไกลมากๆ ทุกครั้งต้องไปขึ้นเขาต้องฝ่ากระแสลบโดนด่าไปด้วย ซึ่งทนายตั้มไม่เคยท้อก็เดินหน้าทำหน้าที่ทนายตัวเองไป แต่ถ้าใจมันได้ว่าทางลุงพลเต็มที่กับเรา ปกป้องทนายตั้มจากมลพิษทางโซเชียลบ้างน่าจะเป็นการดีนะ ไม่ใช่ว่ามีคำถามไม่รู้จบเกี่ยวกับว่าทนายตั้มได้เงินทำคดีนี้เยอะ เพราะน่าจะดูจากความทุ่มเทของทนายอะนะ ก็ปล่อยให้เขาพูดเขาว่าเขามีคำถามคาใจทั้งที่ลุงกับป้ารู้ดีที่สุดว่าให้หรือไม่ให้เงินเรามา ทำให้เรื่องเงินมาเป็นประเด็นสำคัญกว่าการที่ทนายลงมาช่วยป้ากับลุงด้วยใจนี่นะ พอคนถามลุงจะตอบไม่ได้ และก็พูดอะไรจับใจความสำคัญไม่ได้เลย แต่มีบอกนะ ทุกอย่างในโลกต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ กำกำกวมกวม งง ใช่คะไปทำคดีทุกครั้งขับรถไปเติมน้ำมันคะใช้ใจไปขอเขาเติมก็ไม่ได้แต่เราก็ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เลยคะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เอาสิ นี่ไงคะ
ลุงโยนให้มาถามทนายตั้มเองบอกว่าตามที่ทนายตั้มตอบอย่ามาถามผม เอาเรื่องแบบนี้มาให้เราตอบทางเดียวได้ยังไงล่ะนี่คือคำตอบคือก็งงเป็นเราก็คิดว่าให้เงินมาแต่ไม่กล้าบอกว่าให้อทำนองนั้นเพราะดูมันพูดยากมากกบ ยากจริงๆแค่บอกว่าไม่ให้เงินทนายตั้มเป็นชั่วโมงยังพูดออกมาไม่ได้ คนเราจะคบหากันมันต้องชัดเจนต้องจริงใจก่อนอันดับแรก
อืม
เป็นเราถ้าคนที่ยื่นมือมาช่วยเราโดนคนทางเราหรือ FC ของเราเข้าใจผิดแม้แต่น้อยในทางไม่ดี เราจะรีบปกป้องและเคลียร์ความจริงให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดไม่รีรอ เพราะนี่เป็นการแสดงความจริงใจโดยไม่ต้องใช้เงินทองใดๆใช้ใจใช้ความรู้สึกได้เลยคุณว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อยความเสียสละของเราไหม
นั่นไง
ในฐานะหลังบ้านทนายตั้มขอออกมาปกป้องสามีนะคะ เราไม่เคยได้เงินจากคดีลุงพลและดิฉันไม่เคยยุ่งวุ่นวายในโลกโซเชียล นี่เป็นข้อความแรกข้อความเดียวจากหลังบ้านทนายตั้ม และบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เคยมีนามแฝงเป็นใครทั้งสิ้นค่ะอย่าเลอะเทอะ ดิฉันกล้าพอที่จะพูดความจริงทั้งหมดอย่างเช่นวันนี้ ไม่มีมาพูดวกวนปล่อยให้คนคิดไปเอง
ว่าซ่าน
ปล่อยให้พูดกันไปมั่วๆจนเรื่องราวมันบานปลายขนาดนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางงานทำก็ได้ทั้งเงินทั้งใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางงานทำไปเสียทั้งเงินเสียทั้งใจจริงๆ
อืม
ติดตามข่าวสด.
จบค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะว่าไงคะ นะคะเอายังไงกันแน่คะโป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  ลงตัวกันหรือยังเอ่ยจะเท สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้นะคะพ่อพี่น้อง จังใดกับมาเบิ่งกันต่อไปก็แล้วกันนะคะว่ามันสิเกิดอีหยังขึ้นจ้า ฝากไว้ส่ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะคอมเมนต์กันมารัวๆจ้าคิดว่าจังใด ขอบพระคุณสำหรับสุขุสุคนนะคะที่เข้ามาเบิงเข้ามากดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจโซเฟล่าขอบพระคุณค่ะ